สวัสดีค่ะ คาบที่แล้วเราทำใบงานที่แปดเนาะ ครูจะข้ามใบงานที่เก้าก่อนนะคะ มาทำที่ใบงานที่สิบนะคะ อ่ะ ใบงานที่สิบเป็นการหารากที่สาม โดยการ แยกตัวประกอบเนาะ คาบที่แล้วเราเรียนสมบัติของ square root a กำลังสอง หรือ square root ของ a คูณ a จะมีค่าเป็น a ใช่ไหมคะสองตัวถอดได้ ถ้าเป็นรากที่สามสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้มีสามอยู่ข้างหน้านะคะ ของ a ยกกำลังสามดังนั้นรากที่สามจะต้อง ได้สามตัวถึงจะแยกออกมาได้นะคะ a คูณ a สามตัว ออกมาได้เป็น a ตัวอย่างเช่นนะคะ square root แปด เนื่องจากแปดแยกตัวประกอบได้เป็นสองคูณกันสามตัวเนาะ จริงๆจากข้อนี้มันข้ามมาตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาทำให้ละเอียดมันก็คือ root สองคูณ root สองคูณกันสามตัวได้ root ของสอง รากที่สามของสองกำลังสามตอบสองนะคะ ข้อสองทำคล้ายๆข้อหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อสอง ถ้าเป็นรากที่สองค่า a ตรง r ตัวที่อยู่ข้างในเนี่ยติดลบไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น รากที่สามสามารถ ติดลบได้เพราะว่าลบสามตัวคูณกันได้ลบนะคะ ยี่สิบเจ็ดมันคือสามคูณกันสามตัวดังนั้นลบยี่สิบเจ็ดก็เป็นลบสามคูณกันสามตัวเนาะตรงนี้ก็จะได้เป็น square root สาม ของลบสาม ทั้งหมด ยกกำลังสาม คำตอบคือลบสามนะคะ ข้อนี้ข้อสี่กับข้อข้อสี่ก็จะทำคล้ายๆข้อสองเนาะ ต่อไป นะคะ มาดูข้อ ข้อห้า อ่ะ ข้อห้านะคะสองร้อยสิบหก สองร้อยสิบหกแยกตัวประกอบได้เป็นโอ้ขอแยกตรงนี้นะ สองหนึ่งหก สอง หนึ่งสองสองแปดสิบหก สองห้าสิบ สองสี่แปด สองสองสี่สองเจ็ดสิบสี่ สองไม่ได้แล้วสามเก้ายี่สิบเจ็ด สามคูณสามนะคะ ดังนั้นตอนนี้เขาเขียนเป็นสองคูณสองคูณสองมาแล้ว ตรงนี้เราก็เป็นอะไรคะ สามคูณสามคูณสาม ดังนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น square root สาม ของสามทั้งหมดกี่ตัวลูก สามตัวนะคะ ดังนั้นตรงนี้สามตัวออกหนึ่งตัวก็จะได้เป็น square root สาม ของสอง ทั้งหมดกำลังสาม คูณกับ square root สาม ของสามทั้งหมดยกกำลังสาม square root สามของทั้งหมดกำลังสามได้สองตรงนี้ก็ได้สามคูณกันได้เท่าไหร่ไปคิดเอาเองนะคะ ต่อไปข้อหกก็จะทำคล้ายๆข้อห้านะ ต่อไปมาดูข้อเจ็ด ข้อเจ็ด ยี่สิบสี่ แยกตัวประกอบได้เป็น สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง หก สิบสอง สอง สาม หก ดังนั้น ยี่สิบสี่ แยกตัวประกอบได้เป็นสองคูณสองคูณสองคูณสามนะคะ ดังนั้นก็แยกได้เป็น square root สาม ไม่ใช่ square root สาม ของสอง แล้วก็ square root สามของสาม เนื่องจากตัวนี้ไม่มีคู่ ดังนั้นเขียนลงมา แต่ตรงนี้จับกันได้กี่ตัวคะ สามตัว ดังนั้นตรงนี้ได้เท่าไหร่ ไปใส่มานะคะ ข้อแปดก็จะทำคล้ายๆกับข้อเจ็ดนะ อ่ะ ดังนั้นนักเรียนไปทำต่อ ข้อแปดนะคะ ต่อไป มาดูข้อ สาม มาดูข้อ อ่ะ ข้อเก้า ห้าสิบสี่ ดังนั้นอันนี้เขาแยกมาแล้วค่ะ ลบสามคูณลบสามคูณลบสาม ลบคูณกันสามตัวติดลบเนาะ คูณสอง ดังนั้นตรงนี้ข้างตรงนี้เขาแยกมาแล้ว ดังนั้นตรงนี้ได้ square root สามของสอง อ่ะ สามตัวนี้จับกันได้ใส่ตรงนี้ สองตัวนี้ ตัวนี้ก็ลากมาตรงนี้นะคะ ได้เท่าไหร่ ลองทำดูเนาะ ดังนั้นนักเรียนก็ไปทำต่อข้อเก้ากับข้อสิบ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมานะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ